ประเทศไทยเป็นหนึ่งเดียวในดินแดนอุษาคเนย์ ที่พ้นจากการตกเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตก ด้วยพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพัฒนาบ้านเมืองให้ทัดเทียมนานาอารยประเทศ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ ปฏิรูปการปกครอง เปลี่ยนแปลงระบบการเก็บภาษีอากร จัดตั้งกองทัพสมัยใหม่ ปรับปรุงการศึกษาเป็นรูปแบบตะวันตก วิวัฒน์ระบบสาธารณูปโภค การโทรคมนาคมและขนส่ง ที่สำคัญคือการเลิกทาสและไพร่ ราษฎรอิสระเสรีมีขวัญกำลังใจ รากฐานที่ทรงวางไว้ส่งผลให้ประเทศชาติรุ่งโรจน์โชตนาสืบมา ทรงได้รับการถวายพระราชสมัญญา สมเด็จพระปิยมหาราช ซึ่งมีความหมายว่า พระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชน